ต่างจากนี้ บอกให้ลูกศิษย์ลูกหาไปช่วยชาติ บ้างสิครับหลวงตาที่เมืองหลวงรักชาติรักแผ่นดินเหมือนหลวงตามหาบัวบ้างหลวงตา
อ๋อกูจะไปบอกมันได้เลยมีคนเกลียดชาติไหมล่ะ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะเนาะ เนาะ มันก็มีอยู่สองทาง อ่ะรัฐบาลยังมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเลย จริงไหมล่ะ เราจะให้คนเหมือนกันหมดไม่ได้ แต่ดูหัวใจเรา ทุกคนรักชาติคนไทยรักชาติ คนไทยรักแผ่นดินรักบ้านเกิดเมืองนอนไม่มีเราด้วยกฎธรรมชาติแล้วเนาะ เนาะเขาก็ช่วยอยู่แล้วล่ะนะ ช่วยทุกๆคนนั่นแหละอย่าไปมองเป็นศัตรูนะ ถ้ามองขนาดมึงมองพวกคนไทยด้วยกันเป็นศัตรูเนี่ยนะแสดงว่ามึงไม่ได้รักชาติหรอก อ่ะ จริงไหม ถ้ามองคนไทยด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมชาติกันเนี่ยนะ นั่นแหละมองดูดีๆนะ ปากว่ารักชาติรักชาติเราทะเลาะกันอยู่เรื่อย จริงไหม ทำไมไม่หันหน้าเข้ามาหากันล่ะ ผู้แนะนำนะ แนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าอยากให้คนในชาติหันหน้าเข้าหากันเนี่ยทำรถสองแถวเยอะๆเนาะ ก็จะได้หันหน้าเข้าหากันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทะเลาะเบาะแว้งกันเราต้องดูเหตุเนาะ ไม่ใช่ว่าตัวเองรักชาติตัวเองคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกนะมันรู้ได้ยังไงอ่ะ อะ จริงไหมล่ะ แล้วเราเป็นพระเนี่ยมึงจะให้กูไปประท้วงด้วยพอพระเข้าประท้วงมึงก็บอกว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ จริงไหม พระจะไปพูดได้หรือให้เข้าข้างการเมืองอย่างนั้นอย่างเงี้ย อะจริงไหมล่ะมันไม่เหมาะกับสมณะสารูปและมันก็ทำไม่ได้ จริงไหมล่ะ แต่เราเป็นคนไทยเรารักชาติไทยเนาะคนไหนจะรักไม่รักหลวงตาไม่รู้แต่หลวงตาเนี่ยเป็นคนไทย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่ในใจเรา เราเป็นคนไทยมีจิตใต้สำนึกนะ ในบูรพากษัตริย์บูรพาจารย์เนาะในชนชาติของพวกเราในเผ่าพันธุ์ของพวกเราเราเป็นคนไทยเนาะ ไม่ต้องห่วงหรอกมึงลองมายุ่งกับคนไทยดูสิมึงจะเป็นชาติไหนคนไทยสู้ไม่ถอยหรอกจริงไหม แหม มึงอย่าไปคิดนะไอ้บุญศิลป์ยังพูดเลยพลโทบุญศิลป์นะเห็นไหมสู้ไม่ถอยเนี่ย เห็นไหม มึงเห็นอย่างนั้นนะ จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคนไทยเป็นอย่างนั้น เรามีน้ำใจคนไทยเป็นสยามเมืองยิ้มเป็นคนมีน้ำใจแต่เราสู้ไม่ถอยนะจะบอกให้ จริงไหม คนไทยรักชาติอยู่แล้ว รักแผ่นดินอยู่แล้ว อย่าไปชี้หน้าว่าคนนั้นไม่รัก คนนี้ไม่รัก อันนั้นน่ะนั่นแหละนั่นแหละ มันจะทำลายนั่นใช่ไหม จำไว้ เพราะพวกเรานะคนไทยต้องสามัคคีกัน ดึงสติกลับมาเนาะไม่มีหรอก มีก็มีบ้าๆเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ เหมือนพระองค์นั้นแหละ จริงไหมล่ะ อย่างกูเนี่ยพูดเลย เอาสิ กูเป็นพระเนี่ยนี่หัวใจกูเนี่ยรักพระเจ้าแผ่นดินนะรักชาติรักศาสนาจริงๆ เพราะหลวงตาเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วนะหลวงตาเป็นคนอีสาน จริง ถ้ามีอะไรเนี่ยพ่อแม่เนี่ย แม้แต่ตามท้องไร่ท้องนาตามเถียงนาจะมีรูปในหลวง นะเห็นไหม ตรงไหนผีดุเนี่ยเราเชื่อว่า ถ้าเอารูปพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยไปไว้เนี่ย ขนาดผียังกลัวเลยนะ คนเราเนี่ยเชื่อแบบนั้นจริงๆนะเพราะเราเชื่อเราศรัทธาในศาสนาในพระมหากษัตริย์ในแผ่นดินของเราอยู่แล้วคนไทย อย่าไปว่าคนนั้นรักไม่รักนะ จำไว้ อย่าไปแบบว่าตัวเองเป็นเจ้าของชาติคนเดียวนะ จำไว้พวกเราคนไทยด้วยกันเนี่ยรักชาติทั้งนั้นแหละเนาะ แต่เขาจะแสดงไงออกแบบไหนแค่นั้นแหละลองมาลบดูสิมึงเอาปืนไม้ผ้าวัดบ่อน้ำพระอินทร์เดี๋ยวกูจะลบให้ดู จริงไหมล่ะ มึงลองมาลบกับชาติไทยลองดูสิจริงไหม มึงจะได้รู้ไอ้ตัวพวกรักชาติที่มาชี้หน้าคนอื่นกูกวงไปก่อนเขาอะ จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นความรักชาติมันอยู่ในใจอยู่ในสายเลือดของคนไทยเราอยู่แล้ว จำไว้เลือดไทยเลือดไทยจำไว้นะ นะ เลือดไทยนี่เพราะฉะนั้น เรานี่แหละหลวงตาเนี่ยวันที่25กูก็จะไปเนี่ยเห็นไหม เพราะเรารักชาติรักคนไทยรักทหารทหารก็รักพวกเราตำรวจก็รักพวกเราพวกเราก็ต้องรักกันด้วยจริงไหม นะหันหน้าเข้าหากันเนาะอย่าไปชี้หน้าว่าคนนั้นคนนี้เนาะ ถ้าคนไม่รักชาติรักแผ่นดินเนี่ยมันไม่อยู่หรอกเนาะมันหนีไปอยู่ต่างประเทศเห็นไหมที่มันไปด่าอยู่เนี่ยจริงไหม แต่พวกที่อยู่ต่างประเทศไม่ใช่ว่าเขาไม่รักชาตินะเขาก็รักชาติรักแผ่นดินเหมือนกันเราเลือดไทยนะสายเลือดของความเป็นไทยเข้าใจไหม จะบอกให้ นี่สายเลือดของความเป็นไทยนะ จำไว้ สู้ยิบตาเหมือนกันแหละ คนไทยเนี่ยจะบอกให้ ไม่ว่าชาติไหนมาลองดูนะ เห็นไหม ขนาดเพลงสายัณห์ว่าพ่อกู เห็นไหม สู้ยิบตาเหมือนกัน เลือดและแผ่นดินเนี่ย เห็นไหม เลือดล้างแผ่นดินนี่ เห็นไหม คนไทยไม่มีถอยอยู่แล้ว จริงไหม จำไว้นะ นี่เฉพาะแม่ชีกูนี่ 500-600 คนอ่ะ ปืนคนละกระบอกมาลอง กูจะรบให้ดูนะ จริงไหมล่ะ นะ จำไว้นะ คนไทยสู้ไม่ถอย จำไว้ คนไทยทุกคนมีสายเลือดแห่งความเป็นไทยเนาะ แม้แต่เป็นพระก็เป็นพระไทย เห็นไหม มึงลองกับกู ลองดูนะ กูจะถอยไหม ไม่มีทางหรอก กูนี่แหละเป็นนักสู้นะ นักสู้กับกิเลสตัณหาในใจกูเนี่ย เห็นไหม เรื่องพวกนี้จะให้ผู้พิพากษาตัดสินไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยว อยู่ที่ตัวเธอแล้วล่ะนะ ฮะ หลวงตาไม่เห็นประโยชน์มากเท่าไหร่หรอกทางโลก มีแต่ความสับสนวุ่นวายเนาะ มีแต่ความทุกข์นะ เห็นไหม ยิ่งไปนั่งเมื่อวานก็เห็นทุกข์เนาะ เห็นทุกข์เหลือเกินเนาะ ไขว่คว้า ที่เรียนหนังสือหาความรู้ไม่ใช่อย่างอื่นนะ เพราะความอยากได้ อยากได้ เรียนจบมาจะได้สูงๆ จะได้ทำงานดีๆ มีเงินเยอะๆ นี่จุดมุ่งหมายก็คือตัวนั้นเนาะ แต่ที่จริงไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ จริงไหมล่ะ แต่ความอยากได้ แม้แต่ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้องใช้ความอยากเหมือนกันนะ อยากพ้นทุกข์ อยากหนีจากทุกข์ เห็นไหม อาศัยตัณหาเพื่อละตัณหา อาศัยมานะเพื่อละมานะ เหมือนเราหิวเนี่ยก็ต้องอาศัยกิน กิน กินอิ่มแล้วความหิวก็หายไปเอง เหมือนกันเนาะ เราไม่ได้ไปละหรอก แค่สร้างเหตุเนาะ เพราะฉะนั้นต้องลงมือทำ ลงมือปฏิบัติจริงๆ จังๆ ได้ มันก็ถึงจะได้เข้าไปถึงจริงๆ เนาะ เนาะ